สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ฝนตกแห้งครับเมื่อคืน น้ำขึ้นแบบหลายเลยครับพี่น้อง เต็มห่วยเลยครับ เอามองมาลงครับสามหัว สามเส้นแล้วก็สี่เส้นเคิงนะครับ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง มาอย่ามองนะครับ อย่ามองอย่ามใคร ไปครับลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็น มองขนาดสามเส้นนะครับ ตาสามเส้นปลาครับพี่น้อง อุ้ย โดนอยู่โดนอยู่ ปลาเข็งปลา ขาวเหรอครับ ปลากระเดือด เบิ่งสามเส้นก่อนครับ ครับพี่น้องเป็นปุ่มเลย เป็นปุ่มเลย ปิ่งเทียงนะครับ ตำบักหุ่งเพชรๆปิ่งปลาห่อนๆ ปลาดิน ได้ยินเสียงปลาดินบ่ครับ ปลาขาวลาม ปลาขาวลามปลาคุยลามนะครับทั้งบ้านเรือนครับ ปลาดิน อยู่น้ำฟัง ครับ ปลาอีเตอร์ หรือปลานางไทยแหละครับ ตกแห้งแล้วก็ตกโดนครับเมื่อคืน ไต่กบกะได้ ปนอยู่ครับพี่น้องกบบอตัวใหญ่ ฝนมาซาครับปีนี้กบกับบอตัวใหญ่ พอได้ปนอยู่ครับกำลังขาใส ถือเป็นปุ่มเลยครับมองนี่ ครับ ปลากระเดิด ครับ ปลาขาว ปิ่งไม่ไหม้ห่อนๆ อืมครับพี่น้อง อุ้ยหลุดหลุดตัวหนึ่งหลุดตัวหนึ่ง ไปตัวหนึ่ง ปลาตัวใหญ่ก็มอง สามเส้นเคิงพอดี ปลานางไทยครับปลานางไทย อืมครับพี่น้องตัวหนึ่ง เสียงปลาดิน พูนครับดินอยู่ฟังทั้งพุ่น ปลากระดีปลากระเดือด เอาไปเฮ็ดปลาแดก ใบใหม่ก็หลายหลาย ปลานางไทย ขนาดมองสามเส้นครับ อุ้ยหลุดมือ อืม ยังปล่อยไปน้ำ ครับ ปลาข้าวล่าม ครับน้ำกำลังท่วมเขาในป่า ปลาหลายหลายครับเรียนในน้ำปลาเนี่ย ครับหัวหนึ่ง สี่เส้นเคืองนะครับมองหัวนี่ กลางบ่เบิดครับ นี่น้ำขึ้นหลายเติบอยู่ มันครับมองห่างสิมีป่าบ่ มีป่า มีป่าใหญ่บ่ โอ้ปลาเข็งใหญ่ ครับตัวแรกครับพี่น้อง ตัวแรกสี่เส้นครึ่ง ปลาเข็งเถา ตัวบุกเอฟเลยไม่ใครซ้ำ ครับปีงกันห้อนตำบกฮุง เอาเต็มแหลกมาแล้วครับสี่เส้นครึ่ง ปลาเข็งเถาแม่บักใหญ่ น้ำไหลแห้ง กะยามแล้วนะครับมอง สองด่างสามด่างครับ สามเส้นแล้วก็สี่เส้นครึ่งสี่เส้น มองไงได้ปลาตัวเดียวครับ สี่เส้น สี่เส้นครึ่งได้ปลาตัวเดียว สามเส้นกะได้หลายเติบอยู่ครับ ครับพี่น้องรอบแรก ปิ่งเที่ยงอยู่ครับได้ปิ่งเที่ยงอยู่ ปลาตัวงามๆสดๆเลยครับ ปลาขาวนะครับปลาคุยล่ามปลานางไทย ปลาในไข่ปิ่งใหม่ๆฮ้อนๆครับ กินกับตำบักหุ่ง ไปครับผมก็จะล่อยามอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่อยจะขึ้นเมื่อบาน ไปเข็งหน่อย โอ้ฝ่าห้องตัน ถือว่าป่ามอง โอ้มีปลากระเงี้ยงเสย อุ้ย ปลาข้าวลาม มันมันครับมันมัน โอ้ ปลากระเงี้ยงแม่ไข่ อืมฝากห้องครับพี่น้อง ฝนตกเศร้าใหม่ๆฝนตกแห้งหัน ฮะ บัว เขามายางรอบหนึ่งแล้ว
นี่ละ
คือเป็นตะถือปลากระเงี้ยงแถวน้ำมันแรง
แรงเลย
อืม
ก็อย่างนี้ ยัดรอบที่ ยัดรอบที่
นี่มันดิ้นอยู่นี่ อึกอักอึกอักอยู่
มันบ่ขา
นี่มันไม่ตะปลารุ่นนี่
เออมันจะปลาสามเซน บ่ยน จำมันจะใส่แล้ว
ข่อยก็มายามว่าน้ำปลาเมื่อวัทยาอยู่ เอามัดไว้นี่ โอ้ยไปซ้ำ
อืม นี่แหละ นี่อยู่มองมองมองไม่บ่อยากมากลาง
จะเป็นยัง
เลย
แห้งถือดีตัว
นี่อยู่หั่น นี่ลอกมันจะอยู่แฝงมือเขามือจน อยู่ตอน อืม ไปได้หลังหนึ่งพูนอยู่เลาะมองเจ้า เอาขวมมาหรือกี่ข้างร้อยขวมน้ำ
ครับมองสี่เส้นครึ่ง ปลาเค็งใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ครับ กับปลากา ใส่ใหญ่เลยปลาเค็ง ปีงกินกับตำบักฮุง ครับ แม่งามๆเลย ครับกะอย่ามองครบเบิดทุกหัวนะครับ สามเส้นสี่เส้นสี่เส้นครึ่ง มองห่างบ่ได้ปลาเลยครับ ได้ปลากาตัวหนึ่งกับปลาเค็งใหญ่ตัวหนึ่ง กลางปลาไว้นะครับเมื่อแรง คือเถื่อมีปลาดุกนาขึ้นมา ลองขึ้นมาน้ำน้ำ น้ำก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆครับขึ้นประมาณคืบหนึ่ง จากช่วงเช้านะครับที่ผมมากลาง ครับผลงาน ยามสองรอบนะครับ ปลาขาว ครับปลาขาวลาม ปลานางไทย หรือแถวบ้านก็เอิ้นปลาอีไทยแหละครับ แต่ว่าเราเอิ้นแบบสุภาพนะครับปลานางไทย ครับ ปลาเค็งใหญ่มองห่างกับสี่เส้นครึ่ง พอได้ปิ้งกินเที่ยงนะครับปิ้งใส่ตำบักหุ่ง ครับ ฝนหั่งกระตกมา ปลาก็กำลังขึ้นครับบางหันก็ตกแห้งอยู่ฝน ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม พบกันใหม่อีพีหน้าครับผม ฝ่าห้องแห้ง สวัสดีครับ